อ่านะครับ ก็เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ Recursive Function กันต่อเลยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาทำโจทย์ที่มันเป็น Top Down Approach กันนะครับ โจทย์นี้ครับเกมหยิบหินนะครับ เป็นโจทย์ข้อที่ ร้อยยี่สิบ จากเว็บ โอ ท็อป นั่นเองนะครับ ในโจทย์นี้นะครับเขากำหนดให้มีหินอยู่ สอง n ก้อนนะครับ เรียงเป็นแถว หินแต่ละก้อนมีน้ำหนักต่างกันนะครับ ผู้เล่นสองคนจะผลัดกันหยิบหินทีละก้อน โดยผู้เล่นแต่ละคนจะหยิบหินได้เฉพาะก้อนที่อยู่หัวแถวหรืออยู่ปลายแถวเท่านั้น เมื่อหยิบแล้วให้นำหินก้อนนั้นกลับมาเก็บไว้กับตัว เกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นทั้งคู่ได้หยิบหินไปครบ n ก้อน ผู้ชนะคือผู้ที่มีน้ำหนักรวมหินมากที่สุดนะครับ ก็ keyword ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีหินอยู่ สอง n ก้อน น้ำหนักอาจจะเท่ากันก็ได้ เราจะหยิบหินกันทีละก้อน แล้วก็หยิบได้เฉพาะหัวแถวหรือปลายแถวเท่านั้น แล้วก็เกมจะจบลงอ่ะเมื่อผู้เล่นทั้งคู่ได้หยิบหินไปครบ n ก้อน และผู้ชนะคือผู้ที่มีน้ำหนักรวมของหินมากที่สุดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราจะรับข้อมูลหินที่เรียงเป็นแถวไว้ แล้วก็คำนวณวิธีในการเล่นทั้งหมด แล้วหาว่าผู้เล่นคนแรกเนี่ยสามารถได้น้ำหนักรวมมากที่สุดเท่าไหร่ โดยที่ผู้เล่นคนที่สองอ่ะเล่นอย่างไรก็ได้ การที่ผู้เล่นคนที่สองเล่นอย่างไรก็ได้ มันหมายความว่าเราไม่ไม่จำเป็นต้องไปคำนึงถึงวิธีคิดผู้เล่นคนที่สองครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นการหยิบที่มินิมัมที่สุด หรือว่าดีที่สุด เราโฟกัสแค่ว่าคนแรกจะหยิบยังไง แล้วมันได้น้ำหนักมากที่สุดก็พอนะครับ ส่วนของข้อมูลนำเข้านะครับ ก็มี n ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีจำนวนหินเข้ามาอีก สอง n ตัว ค่าไม่เกิน หนึ่ง ล้านนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคูณก็จะเป็น หนึ่ง ล้านคูณ ห้าสิบ ก็ประมาณ ห้าสิบ ล้าน ก็ไม่เกินไม่เกินค่าข้อมูลของ int นะครับ แต่ว่าใช้ลอง int ไปก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า memory ก็อยู่ที่ สามสิบสอง เมกะไบต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ทีนี้ครับก่อนที่เราจะเวลาเราทำ recursive นะครับ เราต้องทำสมการขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำสมการ เรามาดูก่อนดีกว่าว่าวิธีการหยิบหินในแต่ละรอบเนี่ยมันมีอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดเราลองวิเคราะห์ดูนะครับ เขาบอกว่าจะหยิบหัวแถวหรือปลายแถวก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นคนไหนก็ตามดังนั้นเราสามารถสรุปวิธีการหยิบหินออกมาได้สี่วิธีดังนี้นะครับ ให้สีเขียวนะครับ เป็นผู้เล่นคนแรก สีชมพูเป็นผู้เล่นคนที่สองวิธีที่หนึ่งก็คือผู้เล่นคนแรกหยิบด้านหน้า ผู้เล่นคนที่สองหยิบด้านหลัง วิธีที่สองก็คือผู้เล่นคนที่ผู้เล่นคนแรกเนี่ยหยิบด้านหลัง ผู้เล่นคนที่สองหยิบด้านหน้า วิธีที่สามก็คือทั้งผู้เล่นคนแรกและผู้เล่นคนที่สองอ่ะหยิบด้านหน้าทั้งคู่ วิธีที่สี่ก็คือผู้เล่นคนแรกและผู้เล่นคนที่สองหยิบด้านหลังทั้งคู่นะครับข้อสังเกตก็คือหากมีหิน สอง n ชิ้น ผู้เล่นแต่ละคนจะหยิบหิน n ชิ้นเสมอ และผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะหยิบหินแบบผลัดกัน ไม่มีการไม่มีการหยุดพักการหยิบหรือว่าลัดคิวการหยิบนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาออกแบบ recursive function กันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมกำหนดให้ f เนี่ยเป็น index ของหินก้อนด้านหน้านะครับ เริ่มต้นที่ ศูนย์ กำหนดให้ e เป็น index ของหินก้อนด้านหลัง เริ่มต้นที่ สอง n ลบหนึ่ง กำหนดให้ k เป็นจำนวนหินคงเหลือที่ผู้เล่นคนแรกต้องหยิบนะครับ เริ่มต้นที่ n แล้วก็หมายความว่า เพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีหิน สอง n ก้อนใช่ไหมครับ แล้วผู้เล่นแต่ละคนต้องหยิบหิน n ก้อนอยู่แล้ว แล้วเราโฟกัสแค่ผู้เล่นคนแรก เราก็เลยบันทึกไว้แค่ n ก็พอนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไปดูในส่วนโค้ดก็เดี๋ยวเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็กำหนดให้ w สอง n นะครับ เป็น array ที่ใช้เก็บหิน เพราะว่าเรามีหิน สอง n ก้อนใช่ไหมครับ ก็เลยต้องประกาศ array ไว้ สอง n ช่องนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ recursive function เรานะครับ ตัวที่เป็น base case ก็จะเป็น f ของ fe แล้วก็ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับศูนย์ในที่นี้ก็คือจำนวนหินคงเหลือนะครับมันมันก็คือตัวของ k ครับศูนย์ตรงนี้ก็คือ k ในกรณีนี้ก็คือผู้เล่นคนแรกเนี่ยหยิบหินไปครบแล้ว หมายความว่าเกมต้องจบแล้วใช่ไหมครับ การที่ผู้เล่นคนแรกหยิบหินไปแล้ว n ชิ้น ก็หมายความว่าผู้เล่นคนที่สองก็ต้องหยิบแล้ว n ชิ้นเหมือนกัน เกมก็จบลง ดังนั้นเราให้ฟังก์ชันให้ k เนี่ย return เป็นศูนย์ได้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็น base case ส่วนตัวที่เป็นฟังก์ชันคำนวณก้อนนี้นะครับคือฟังก์ชันคำนวณ ที่ฟังก์ชัน fek ใดๆเนี่ย เราจะหาค่ามากสุดของการหยิบหินด้านหน้า แล้วก็ recursive ต่อ แล้วการหยิบหินด้านหลัง recursive ต่อ แล้วการหยิบหินด้านหน้า อ่า เดี๋ยวไอ้มันก็จะแบ่งเป็นสี่เคสตามที่ไล่ไปด้านบนเลยครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้เอ่ออันแรกเนี่ยผู้เล่นคนแรกหยิบหินด้านหน้า ก็จะเห็นว่าเราหยิบตัวน้ำหนักหินที่มันเป็น front มาใช่ไหมครับแล้ว front ก็บวกไปหนึ่ง n ก็ลบลบไปหนึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ เราก็มาดูวิธีแรกนะครับ วิธีแรกเนี่ยผู้เล่นคนแรกหยิบด้านหน้า ผู้เล่นคนที่สองหยิบด้านหลัง หมายความว่าตัวถัดมาช่วงถัดมาที่เราต้องพิจารณาก็คือด้านในตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องลบด้านหน้าลบด้านหลังออก แต่ว่าเราจะเลือกน้ำหนักด้านหน้ามาใช้ ก็จะเป็นวิธีแรกตรงนี้ครับ เป็นวิธีแรกตรงนี้ ก้อนนี้ ก็ถัดมานะครับ ก็เป็นด้านหลัง แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เป็นเราผู้เล่นคนแรกเนี่ยเลือกหินด้านหลังมาแทน แล้วก็ตัดสองตรงนี้ออกไป ก็จะเหลือตรงนี้ออกมานะครับ ถัดมานะครับ วิธีสามก็หยิบด้านหน้าเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะตัดด้านหน้าออกไปสองอันเลยนะครับ ไม่ตัดด้านหลังออก เพราะว่าวิธีสามเนี่ย ผู้เล่นคนแรกเนี่ยเลือกหินก้อนด้านหน้ามา ผู้เล่นคนที่สองก็เลือกหินก้อนก้อนด้านหน้าเหมือนกัน ก็เหลือช่วงด้านหลังให้คิดครับ ก็เลยจะบวก index มาเข้าไปสองอย่างนี้เลย แล้วไม่ต้องบวกด้านหลัง วิธีถัดมานะครับ เราเลือกหินก้อนด้านหลัง แล้วก็ลบด้านหลังไปสองครับเพราะวิธีสุดท้าย ก็คือผู้เล่นคนแรกนะครับหยิบด้านหลัง แล้วผู้เล่นที่สองหยิบด้านหลังเหมือนกัน ก็เหลือช่วงให้วิเคราะห์ตรงนี้นะครับ เราก็เลยจะลบ index ของหินด้านหลังออกไปสองอันเลยนะครับ มันก็จะเป็นแนวคิดแบบที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบมี array แล้วเราตัดหินออกไปจริงๆนะครับ แต่ว่าเราใช้ index ในการเลื่อนแทนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเราลองเอาไอ้สมการนี้ครับไป implement เป็นโค้ดกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ดูในโจทย์นะครับ เราก็รับค่า n เข้ามาก่อน แล้วก็รับหินจำนวนอีก สอง n เข้ามานะครับ ก็เขียนไปตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร n ไว้ก่อน แล้วประกาศเวกเตอร์ เอาไว้เก็บน้ำหนักหินครับ ก็ให้เป็น w แบบตามที่เราเขียนใน recursive function กันเลยนะครับ เอ่อแล้วก็ max size ที่ ห้าสิบเนี่ยครับ max size n เป็น ห้าสิบ ก็หมายความมีหิน สอง n ก็ประมาณ ร้อยเอ็ด ครับ แต่ว่าประกาศเป็น ร้อยเอ็ด เผื่อไว้ก็ได้ โอเคนะครับ เราก็รับค่าเข้ามาก่อนนะครับ ก็รับค่าปกติเลยศูนย์น้อยกว่าสองคูณ n ครับ เรารับหิน สอง n ก้อนใช่ไหมครับ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ cin เข้าไปยัง wi นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาทำฟังก์ชัน recursive กันนะครับ ก็เป็น rc ก็ได้ พารามิเตอร์ของเรานะครับ ตามที่เรากำหนดไว้เนี่ย ก็จะมี f e แล้วก็ k นะครับ ก็เป็น f e แล้วก็ k นะครับ base case ของเราก็คือ k เป็นศูนย์ให้ return ศูนย์นะครับ ก็ if k เท่ากับศูนย์ return ศูนย์นะครับ และนี้ฟังก์ชันคำนวณของเราก็จะเป็น max เอ่อแล้วก็ตามนี้ครับ ก็เขียนตามเลยนะครับ max return max ของ wf บวกด้วย rc f ลบหนึ่ง f บวกหนึ่ง e ลบหนึ่งอันนี้ก็คือผู้เล่นคนแรกนะครับหยิบหินด้านหน้า แต่ว่าแล้วก็ผู้เล่นที่สองหยิบหินด้านหลังนะครับ ถัดมา W E อันนี้ก็คือผู้เล่นคนแรกหยิบหินด้านหลัง แล้วผู้เล่นคนที่สองหยิบหินด้านหน้านะครับ ถัดมานะครับ ผู้เล่นคนแรกหยิบหินด้านหน้า ส่วนผู้เล่นคนที่สองก็หยิบหินด้านหน้าเหมือนกันนะครับ F บวกหนึ่ง E ลบหนึ่งเออไม่ไม่ใช่ครับ F บวกสองแล้วก็ E แล้วก็ K ลบหนึ่งเหมือนเดิมครับ กรณีสุดท้ายนะครับ ผู้เล่นคนแรกหยิบหินด้านหลัง แล้วผู้เล่นคนที่สองก็หยิบหินด้านหลังเหมือนกันครับ F บวก F ไม่บวกนะครับ เป็น E ลบสองแทน ก็เป็น K ลบหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็น่าเสร็จแล้ว อ่า ไม่ติดบั๊กใช่ไหม อ่านะครับ ก็ไม่ติดบั๊กอะไรครับ เฮ้ย ติดนะครับ ติด อ๋อ ตรงนี้ผิดนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ การทำแบบนี้ครับก็คือการประกาศเวกเตอร์ไว้หนึ่งร้อยหนึ่งช่องนะครับ ต้องต้องใช้วงเล็บนะครับ ถ้าเป็นปีกถ้าเป็น bracket นี่มันจะเป็นเหมือนการทำเวกเตอร์หลายมิตินะครับ อ่า มีปัญหาใช้ได้ ทีนี้นะครับ เราก็เรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ cout rc นะครับ ก็ใส่เป็น index เริ่มต้นนะครับ index เริ่มต้นของทางฝั่งหน้าก็จะเป็นศูนย์ index เริ่มต้นของฝั่งทางฝั่งท้ายก็คือหินก้อนที่ สอง n ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหินทั้งหมด n ก้อนที่ผู้เล่นคนแรกจะหยิบได้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้อ่า ก็ถูกนะครับอ่าทีนี้การเขียนโค้ดมันก็มีประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูภาพจำลองกันดีกว่า ว่าในตัวโปรแกรมที่เราเขียนเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เส้นแดงๆมันไม่เท่ากันเนี่ย อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ พื้นที่มันไม่พอเลยทำให้ไม่เท่ากันเฉยๆจริงๆมันเหมือนกันนะครับ เริ่มแรกใช่ไหมครับ เอ่อจะเผื่อจะลืม format นะครับ มันเป็น F E K เสมอนะครับ F ก็คือหินก้อนด้านหน้าที่เลือกได้ E ก็คือหินก้อนด้านหลังที่เลือกได้ K ก็คือจำนวนหินคงเหลือที่ผู้เล่นคนแรกต้องเลือกนะครับ เริ่มต้นมาคือศูนย์กับสามก็คือไม่เลือกหินก้อนแรกก็ก้อนสุดท้ายครับ นี่คือความหมาย เริ่มแรกใช่ไหมครับ ตอนแรกเรายังไม่มีไอตัวสีเขียวครับ ไอตัวสีเขียวนี่มาทีหลัง ไว้ดูกันทีหลังครับ เริ่มแรกมาครับ ตามสมการคำนวณเรา ก็ตามตามที่อยู่ในสไลด์นะครับ ตามสมการคำนวณ เริ่มแรก เราก็จะให้ผู้เล่นคนแรกเนี่ย เลือกหินก้อนแรกมาก่อน ด้านก้อนด้านหน้ามาก่อน แล้วผู้เล่นคนที่สองหยิบก้อนด้านหลังนะครับ ในเคสแรกมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งสองหนึ่งแทน แล้วก็ได้เลขหนึ่งมา ก็คือเราเลือกหินที่มีน้ำหนักหนึ่งมาที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยผู้เล่นคนผู้เล่นคนที่สองเนี่ยก็ไปหยิบด้านหลังมา มันทำให้ตรงนี้กลายเป็นหนึ่งกับสองก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือเหลือหินให้เลือกแค่สองก้อน ก็คือยี่สิบกับสิบเก้านะครับ แล้วก็จะเป็นเคสไล่ต่อลงมาเลยครับ ก็คิดเหมือนกันครับ ก็ทำซ้ำเหมือนกันไปเรื่อยไปเรื่อยอ่าอย่างเคสเคสนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งเห็นไหมครับมันเป็นหนึ่งสองหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าผู้เล่นคนแรกกับผู้เล่นที่สองก็คงก็ยังคงเลือกหินก้อนด้านหน้ากับก้อนด้านหลังเหมือนเดิม แต่ว่าทีเนี้ยในเคสในเคสเนี้ยผู้เล่นคนแรกเนี่ยจะไปเลือกหินก้อนด้านหลังแทน เคสแรกนะครับผู้เล่นคนแรกเลือกหินก้อนด้านหน้า เคสที่สองอ่ะผู้เล่นคนแรกเลือกหินก้อนด้านหลัง แล้วเลยได้เลขสองตรงนี้มาแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นหนึ่งสองเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผู้เล่นที่สองไปเลือกด้านหลัง ก็สุดท้ายก็ต้องตัดทิ้งไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ผู้เล่นคนที่คนแรกเนี่ยไปหยิบก้อนด้านหลัง แล้วผู้เล่นคนที่สองหยิบก้อนด้านหน้า สุดท้ายก็เลยตัดออกไปเหมือนเดิมแต่เราโฟกัสแค่คนแรกใช่ไหมครับเราก็ได้เลขสองมาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอามาไล่ต่อเรื่อยไล่ต่อเรื่อยไล่ต่อเรื่อยครับ อีกสองเคสที่เหลือก็เหมือนกันครับ เคสนี้ก็คือหยิบด้านหน้าทั้งคู่ ก็จะตัดสองตรงนี้ออกไป ก็เหลือตรงนี้ให้เลือกต่อแล้วครับ เคสนี้หยิบด้านหลังทั้งคู่นะครับ เคสนี้หยิบด้านหลังทั้งคู่ เราได้เลขสองมาเพราะผู้เล่นคนแรกหยิบอันนี้เราก็ตัดทิ้งออกไป จะเหลือให้เลือกแค่ตรงนี้ครับ ทีนี้ครับในเคสย่อยต่อมาครับ หลังจากได้หนึ่งสองนี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็ยังเหลือหินต้องหยิบอีกหนึ่งก้อน ผู้เล่นคนแรกต้องหยิบหินเพิ่มอีกหนึ่งก้อน เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็ไล่มาเหมือนเดิม ได้เป็น ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ก็ลองไปไล่ต่อดู ทีนี้นะครับ สมการของเราเนี่ย มันคือการเลือก max ก็คือหาตัวที่มีค่ามากที่สุด ตรงนี้ครับ max ของนี้ก็ได้เป็นยี่สิบออกมานะครับ ได้เป็นยี่สิบ เสร็จแล้วเรายี่สิบตรงนี้ครับ มาบวกกับหนึ่งตรงนี้ ก็ได้เป็นยี่สิบเอ็ด เพราะถ้าเกิดดูในสมการนะครับ เราคือเราเลือกหลังจากเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็ทำ recursive ต่อเพื่อหา max ต่อครับ เรา max ตรงเนี้ยมาบวกใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ เราก็ยี่สิบกับหนึ่งมาบวกกัน ได้ยี่สิบเอ็ดตรงนี้มาครับ อันนี้ max เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกกับสองนี้ก็ได้เป็นยี่สิบสองออกมาแล้วครับ สิบเก้า เป็น max ของตรงก้อนนี้มาบวกกับหนึ่งก็ได้เป็นยี่สิบออกมา ตรงนี้นะครับได้ max เป็นยี่สิบเอาบวกกับตรงเลขสองนี้ก็ได้เป็นยี่สิบสองออกมา แล้วมาเทียบกันสี่เคสนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสอง max ของมันก็คือยี่สิบสอง ก็เลยได้คำตอบเป็นยี่สิบสองแบบนี้นี่เองนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการทำงานข้างในของมัน ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาโค้ดที่เราเขียนเมื่อกี้ไปส่งกันดูดีกว่านะครับ ว่าถ้าเกิดเอาไปส่งแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็ได้ยี่สิบคะแนนนะครับ ทำไมถึงได้ยี่สิบคะแนน เพราะว่าเคสที่เหลือเนี่ยจะติด time out หมดเลยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า time complexity ของอัลกอริทึมที่เราคิดมาตรงนี้มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเขียนยังไงนะครับ เราต้องทำทำในทางลึกอะอย่างน้อย n ครั้งเสมอ เพราะว่าเราเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นเลขสองนี้ไหม กว่ามันจะชน base case ได้ ก็คือมันต้องทำอย่างน้อยสองครั้งนะครับ อย่างข้อนี้มันเป็น n เท่ากับสองนะครับ เรามี n อย่างนี้สอง มันก็ต้องทำอย่างน้อยสองครั้งเราได้ทางลึกเนี่ยเป็นสอง เลยเนี้ยทุกครั้งที่เราคิดเนี่ย มันจะแตกกิ่งออกมาเป็นสี่ สี่ก้านเสมอครับ มันทำให้ time complexity ของเราเนี่ย ในเคสนี้ที่ n เป็นสองนะครับ เป็นสี่กำลังสอง แล้วถ้าเกิด implement เป็น n เนี่ย มันจะได้ time complexity เป็นสี่กำลัง n นะครับ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเนี่ย มันจะเป็นสี่กำลัง n เสมอ ดังนั้นในข้อนี้ max time complexity เนี่ย n เป็นสูงสุดได้ที่ห้าสิบใช่ไหมครับ max max time complexity ของเราเนี่ย มันจะเป็นสี่กำลังห้าสิบ หรือว่าสองกำลังหนึ่งร้อยนั่นเองครับ ดังนั้นเราก็เลยไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมส่งแล้วมันถึงไม่ผ่าน ข้อนี้นะครับ time limit อยู่ที่หนึ่งวิ ที่ O สองกำลังสามสิบกว่าๆสี่สิบกว่าๆเนี่ยมันก็จะเกินหนึ่งวิแล้วครับดังนั้นสองกำลังหนึ่งร้อยเนี่ยมันเกินแน่นอน และทีนี้นะครับเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะพัฒนาอัลกอริทึมของเรานะครับ ถ้าเกิดเราลองสังเกตนะครับ มันจะมีข้อสังเกตแบบนี้นะครับ ก็คือเห็นไหมครับ จุดเหลืองๆที่ผมตีกรอบไว้ มันเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันเลย มีแค่น้ำหนักหินที่ไม่เหมือนกัน อย่างในเคสแรกเนี่ยผู้เล่นคนแรกเลือกหินที่มันเป็นเลขหนึ่งผู้เล่นคนที่สองเลือกหินที่มันเป็นเลขสองต่างกันแค่นี้เลยครับ แต่ว่าการทำงานทั้งสองก้อนด้านล่างตรงนี้ยังเป็นเหมือนกันนะครับ มันยังเป็นเหมือนกันเลย ดังนั้นแนวคิดถัดมานะครับ ก็คือการสร้าง memory ขึ้นมาจดข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ และทีนี้มันมี I F E K มันมีตั้งสามตัวแปรอย่างนี้ครับ เราจะเอาอะไรมาใช้จดมาใช้จดข้อมูลนะครับ มันอาจจะใช้ไม่ได้จริงทุกข้อนะครับ แต่ว่าผมมีแนวคิดแบบนี้ ก็คือไอตัว F E K เนี่ย เราต้องมาดูว่ามันแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญไหม อย่างไอเคสนี้นะครับเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เหมือนกัน อาจจะยังไม่ไม่แตกต่างไม่มีนัยสำคัญ แต่เคสนี้เป็นสอง สาม เคสนี้เป็นศูนย์ หนึ่ง เห็นไหมครับว่าในแต่ละเคสเนี่ยไอ F E เนี่ยมันเริ่มแตกต่างขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ยผมมองว่ามันมีนัยสำคัญ ดังนั้นเวลาเราทำ memory เนี่ยเราต้องจด index F กับ E ไปใส่ใน array ด้วย ก็เลยได้เป็น array สองมิติ แล้วถามว่าทำไมผมไม่ใช้ K นะครับ เราเห็นว่าในทั้งแถวเนี่ยไม่ว่าเราจะรันยังไงก็ตามอ่ะไอ K เนี่ยมันเป็นหนึ่งเสมอเป็นหนึ่งเสมอ และในขั้นถัดมาเนี่ยไอ K เนี่ยก็กลายเป็นศูนย์เสมอเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมมองว่ามันไม่มีนัยสำคัญ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องจดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ในใส่ในทำไอตัว memory หลายหลายมิติก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องจด K เพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นสองอันนี้เป็นสามอันนี้เป็นศูนย์อย่างเงี้ย เลขต่างกันเหมือนเงี้ย มันมีนัยสำคัญแล้ว เราก็ต้องจด K ด้วยนะครับ จากที่เป็น mem fe เฉยก็จะเป็น mem f e k อย่างนี้แทนนะครับ แต่ในกรณีเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือมันไม่มีนัยสำคัญอะไรเลย เราก็เลยไม่ต้องจดก็ได้นะครับทีนี้ครับเราเราก็สามารถทำ memory เพิ่มขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวเราเราเราลองเอาแนวคิดนี้ไปเขียนดู แล้วดูว่ามันจะใช้ได้ผลไหมนะครับ ก็เพิ่ม memory มานะครับ เป็น mem เอ่อ e กับ k f กับ e เนี่ย เออ f กับ e เนี่ย max ไม่เกินห้าสิบใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสิบร้อยหนึ่งครับ เพราะว่า index เนี่ยรันถึงร้อยก็ใส่เป็นร้อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิด mem f e ไม่เท่ากับศูนย์ก็ให้ return mem f e ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราหาค่าตัวใดแล้ว ก็ให้ fe เนี่ยเท่ากับไอ้ max ก้อนยาวๆตรงนี้นะครับ ลอง test เบื้องต้นสักหน่อยนะครับ อ่าทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราจะลองเอาแนวคิดนี้ไปรันดูแล้วกัน อ่าก็จะผ่านแล้วนะครับ ผ่านฉลุยเลย ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่า ว่าหลังจากเราเพิ่ม memory แล้ว time complexity ของโค้ดเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเราใส่ memory memorization ไปใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเราคำนวณช่วง f f ไม่ใช่ fl นะครับ อันนี้เขียนผิด อันนี้เป็นอันเก่าแก้ก่อนครับ fe นะครับ fe นะครับ fe เวลาเราคำนวณช่วง fe ใดๆหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเวลาเราผ่านมาเจอ fe ครั้งหนึ่งเราก็จะไม่คำนวณอีกใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าเราในทางในเวลาเราคำนวณเนี่ยเราคำนวณแค่ fe แค่ครั้งเดียว เราเราก็เลยจะต้องมาหาว่ามันจะมี fe ทั้งหมดต่างกันกี่แบบที่เราต้องคำนวณ อย่างในเคสนี้นะครับที่ n เป็นสองใช่ไหมครับ n เป็นสอง ถ้าเกิดเราเลือกหนึ่งเนี่ยก็จะเหลือให้คำนวณอีกสามตัวที่เหลือสามช่วงสามอันที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเลือกยี่สิบเนี่ยก็จะเหลืออีกสองตัว เลือกสิบเก้าก็จะเหลืออีกหนึ่งตัว อันนี้ถ้าเกิดใครงงก็อาจจะต้องไปเรียนคอมบิเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มันจะเป็นความรู้ในเรื่อง combinatorics แต่ว่าอย่างในเคสนี้ครับมันจะเป็นสามบวกสองบวกหนึ่งซึ่งเท่ากับหกวิธีนะครับเลยได้เป็น โอ หก นะครับ ถ้าเกิด implement เป็น n นะครับ ก็จะเป็น n บวก n ลบหนึ่งบวก n ลบสองไปเรื่อยถึงบวก n ก็ได้เท่ากับ n คูณ n กำลังคูณ n คูณ n ลบหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับ แต่ว่าเวลาเราคำนวณเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น n กำลังสองลบ n ส่วนสองใช่ไหมครับ อะไรที่เราจะยึดแค่ตัวมากสุดตัวเดียวนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ เราก็ตัดทิ้งไปได้เลยเหลือแค่ n กำลังสองก็พอ ก็เลยได้ time complexity ข้อนี้เป็น n กำลังสองนะครับ ในข้อนี้ครับ max time complexity จึงเป็น ห้าสิบกำลังสองนะครับ เพราะว่า n ตันที่ ห้าสิบ ครับ n มันจะน้อยกว่าเท่ากับ ห้าสิบ ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโจทย์ข้อเกมหยิบหินนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับเรื่อง recursive function นะครับ ก็หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาแล้วก็ได้ทำโจทย์ไปแล้วก็ ลองไปทำโจทย์ประยุกต์ดูเยอะนะครับ ก็จะมี recursive function เนี่ยมันมีโจทย์ประยุกต์อีกหลายแนวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเฉยๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ